สกอตติชจะเหมือนมาก
ย อ่ะอันนี้เขาเขาเรียกที่นอนเป็นไง ที่ที่นอน
อันนี้ คอนโดแมว
คอนโดแมว
อันอันนี้คนเดียวผมผมมีแต่ว่าไอ้ที่นั่นอ่ะผมไม่มี
นั่นห้องน้ำอัตโนมัติ
อ๋อเหรอ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวไปดูห้องน้ำอัตโนมัติกันอุ้ยเนี่ยเขากลัวเขากลัวห้องน้ำอัตโนมัติเนี่ยตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
เอ่มสองหมื่นกว่าไหม
สองหมื่นกว่าเข้าไปเขาจะทำอะไรบ้างห้องน้ำนี่
ก็ถ้าเขาทำธุระเสร็จเขาจะหมุนทรายแล้วก็เอาอุนจิเขาอะลงไปในถังด้านล่างซึ่งจะมีถุงรองรับอยู่
แล้วเวลาเปิดออกเราก็มีที่เปิดออก
แล้วก็รวบถุงแล้วไปทิ้งเลย
โอ้โหนี่ครับ
ไม่ต้องมานั่งตะร่อนน่ะ
ใช่ไหม อันนี้อันนี้อันนี้คอนโดเขาอันนี้เขากลัวเดี๋ยว
มันก็ดีกว่า อันนู้นก็เครื่องให้อาหารอัตโนมัติน้ำพุ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูห้องน้ำเขาก่อนดีกว่าห้องน้ำนี่เขาเข้าไปในนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาเข้าห้องน้ำตรงนั้นได้
นี่ อ๋อ เสร็จแล้วก็ก็ปั่นลงนี่ใช้ระบบโหเดี๋ยวนี้นะ
เอารถออกมา
โอ้โหเดี๋ยวนี้เอ้าอาหารก็ให้อัตโนมัติได้เหรอ
ทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลย
โอ้โหอันนี้น้ำอัตโนมัติ
น้ำพุ
ห้องน้ำอัตโนมัติ อาหารอัตโนมัติแล้วก็อุปกรณ์การถ่ายอัตโนมัติหมดเลยเยี่ยมมากครับ
ไม่ได้มาดูเหตุ
โอเคไหมน้อง
มาดูแมว
ฮะเป็นไงน้อง
ครับสุดยอดครับ
มาดูที่เกิดเหตุนี่คุ้มเลย